อุปถัมภ์ของยายสายเนาะ Saint เทเรซาเนาะพี่น้องเนาะ ทางยายสายนับถือศาสนาคริสต์เนาะ ทางครอบครัวสามีแล้วก็ ครอบครัวของปู่ย่าตายายของทางสามีก็นับถือศาสนาคริสต์เพิ่นส่งมาก่อนกำหนดค่ะ ส่งการ์ดมาอวยพร ยายสายก็ดีใจ <laughs> ของนายมีเงิน <laughs> บ่ค่อยออกนามมาใดนะพี่น้องเนาะหน้าตาเบิ่งแน่นี่มีความสุขหลาย อันนี้ von Glückwunsch เนาะพี่น้องเนาะเห็นว่า เพิ่นเขียนอยู่ในนี่เนาะมันจะเป็นคำที่เป็นอันประทับตา Glückwunsch โชคดี und alles Gute นะ Glückwunsch und alles Gute นะเยอรมัน อัน ย่าเนาะคุณย่าของสามีเนาะเพิ่นเขียน Liebe Nin เพิ่นว่า Herzlich Glückwunsch zum Namenstag ก็คือว่าขอแสดงความยินดีในการฉลองศาสนานาม อันทางศาสนาคริสต์เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ Alles Gute zum Gesundheit ขอให้สุขภาพแข็งแรงและ มีความ ขออวยพรในวันนี้ให้คุณพบแต่สิ่งดีๆเนาะ Wünsche dir เนาะ Herzlich von จากหัวใจ Oma Oma ก็คือคุณย่าเนาะเห็นไหมพี่น้องมันเขียนมา ข่าวๆไม่เห็นดอกพวกเจ้าได้ใส่ทุกครั้งก็จะโซกใส่ซองนะพี่น้องเนาะครอบครัวของสามีจะใส่ซองละ30บ่ว่านักบุญ ฉลองศาสนานามนะพี่น้องเนาะ หรือว่า ฉลองคริสต์มาส ฉลองวันเกิด อันนี้ค่ะ เห็นบ่30 Glückwunsch นะพี่น้องเนาะอันนี้ของคุณย่าค่ะพี่น้องย่าทางสามีเอามาแบ่งปัน ว่าความละเอียดอ่อนของคนเยอรมันนะยายสายกัน อาจจะดีใจเกินหน้าเกินตานะพี่น้องได้เงิน <laughs> ของสามีก็ได้นะน้องเนาะเพราะมันเป็นศาสนาคริสต์ว่าเป็นยายสายอันนี้เป็น โอ้โหเห็นไหม แสงจะจ้าในพี่น้อง อันนี้เป็น butterfly เป็น Schmetterling เนาะของ ภาษาเยอรมัน Schmetterling butterfly ผีเสื้อค่ะพี่น้อง ข้างในคือกันค่ะ30 ยูโรนะพี่น้องเนาะจะเป็น standard เนาะ อันนี้ก็เพิ่นเขียนมาเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง Hallo liebe Nin ก็ได้ Wünsche dir เพิ่นว่า zum dein Name Tag เนาะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นบอกว่าขออวยพรในวันฉลองศาสนานามของคุณองค์อุปถัมภ์ของคุณนี่ขอให้คุณโชคดี และก็ มีความสุข แต่ละมื้อในแต่ละมื้อนะเพิ่นว่า แล้วค่อยเจอกันเด้อแม่บอก แม่สามีบอก ฉันจะต้องไปทำงานแล้ว <laughs> รีบเบอร์นะ รักนะแล้วก็ ซื้อมาม่าซื้อคุณแม่ค่ะ แม่สามี อันนี้เอามาแบ่งปันจ้ะคืองวดก่อนคือกันงาน คนเสียชีวิตยายใส่ก็ใส่ซองเพราะคนฮู้จักก็20ถึง30เนาะพี่น้องเนาะ ยายใส่ก็ได้เงินตรงนี้ ก็จะไปใส่ซองเพราะว่ามีคนฮู้จักค่ะ ญาติของ อดีตสามีเป็นพี่ชายของเพิ่นน่ะ เสียชีวิตยายใส่ก็จะต้องใส่ซองแสดงความเสียใจยายใส่จะให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ เนี่ย เห็นบ่ เออ มันจะแสงมันจะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ก็จะเขียนไว้ เขียนขอแสดงความเสียใจกับเพิ่นก็สิใส่ซองเพราะว่าคนรู้จักก็ยายใส่ก็สิใส่30ยูโรคือกันเนาะ เพราะว่า เพิ่นไปงานวันเกิด ของน้องสะใภ้อยู่ทางภาคเหนือของเยอรมันใกล้ๆหม่องยายสายไปพักร้อนนั่นล่ะที่ออสซีนะพี่น้องบัดนี้ไปงานวันเกิด ของแม่ของอันน้องสะใภ้100ปี มันยังวันจันทร์มาเล่าเสียชีวิตแม่ใหญ่นั่น100ปีนะพี่น้องบัดนี้ คนที่รู้จักนะเป็นผู้ชายเนี่ยต่อมาวันศุกร์แล้วยังอยู่พุ่นอยู่ค่ะอยู่พุ่นเนาะวันศุกร์แล้วหายใจบ่ออกแล้วก็เอาเข้าโรงพยาบาล วันจันทร์ก็ เสียชีวิตพี่น้อง อันนี้ก็ สูญเสียนะพี่น้องเนาะลูกชายก็ตกใจคือกันเป็นญาติของลูกชายอะนะมันก็รับบ่ได้ว่าเป็นอิหยังมันเสียงดัง <laughs> เพิ่นตกใจนะก็ตกใจแทนลูกอยู่อีตนเพิ่น คนรู้จักก็เริ่มร่อยหรอยายใส่มาอยู่นี่11ปี มีคนรู้จักตายไปแล้ว10คนค่ะพี่น้อง <laughs> ถ้ารู้จักคุณให้รู้จักคนน้อยอยู่ ครั้งต่อไปอาจจะ เบิดไปน้อยๆเบิดไปเรื่อยๆโอ้แล้วพบกันใหม่จ้ะ